พระอรหันต์ไม่ก้าวล่วงฐานะ9ประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีฐานะอยู่ที่นักบวชเจ้าลัทธิอื่นพึงกล่าวอย่างนี้ว่า สมณะสักยบุตรอยู่อย่างนี้มีธรรมอันไม่ตั้งมั่น เมื่อนักบวชเจ้าลัทธิอื่นกล่าวอย่างนี้ ท่านพึงกล่าวว่า ผู้มีอายุธรรมที่พระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงแล้วบัญญัติแล้วมีอยู่เป็นธรรมอันไม่พึงก้าวล่วงตลอดชีวิต เหมือนดั่งเสาเขื่อนเสาเหล็กฝังไว้ลึกฝังไว้ดีแล้วเป็นของไม่หวั่นไหวไม่สั่นสะเทือนฉะนั้นผู้มีอายุภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพผู้มีกิจอันพึงทำได้ทำเสร็จแล้ววางภาระแล้วมีความต้องการของตนอันบรรลุแล้วสิ้นกิเลสอันเป็นเหตุมัดไว้ในภพแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพนั้นเป็นผู้ไม่เป็นไปได้ที่จะก้าวล่วงฐานะ9ประการคือ 1. ไม่เป็นไปได้ที่จะจงใจฆ่าสัตว์มีชีวิต 2. ไม่เป็นไปได้ที่จะถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้อันกล่าวได้ว่าเป็นอาการของขโมย 3. ไม่เป็นไปได้ที่จะเสพเมถุนธรรม 4. ไม่เป็นไปได้ที่จะกล่าวเท็จโดยเจตนา 5. ไม่เป็นไปได้ที่จะทำการสะสมบริโภคกามหรือเมื่อเป็นคฤหัสถ์ในกาลก่อน 6. ไม่เป็นได้ที่จะถึงความลำเอียงเพราะรัก 7. ไม่เป็นไปได้ที่จะถึงความลำเอียงเพราะชัง 8. ไม่เป็นไปได้ที่จะถึงความลำเอียงเพราะหลง 9. ไม่เป็นไปได้ที่จะถึงความลำเอียงเพราะกลัว ปาสาทิกสูตรเล่มที่ 11 หน้า 147 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเสียงกล้าวขออนุโมทนาบุญจิตอันเป็นกุศลของทุกๆท่านสาธุสาธุสาธุ